เสด็จมาพบศพชรา ไหว้ชีวาวาทนึกอนาถเพราะไม่รู้ ว่าเป็นมารดาผู้ไหน คงเก็บของป่าหากิน ที่ในถิ่นไพรมาสิ้นใจล้มขวาง ทางคนเดิน พอแยกทางกับจักรทองมาเจอศพคนชรา อ้าว พูนแก้วไม่ไปกับจักรทองมาเลย ก็บอกแล้วแยกไปฝ่ายละคนว่าติดตามฉัน เดี๋ยวมันไปฟ้องร้องเด็จพ่อฉันแย่งชิงผู้ติดตาม ทำไมไม่ไปกับจักรทองมาล่ะฮะนายเปียก มันเดินตามปฏิทินมา ปฏิทินที่ไหนอะ องค์ชายกับเกล้ากระหม่อมก็รับแล้วครับว่าพระองค์ไม่ได้ชักชวน แต่เสียรู้เปือนครับ เออ ฉันไม่ได้ชักชวน เราเดินทางมาเจอศพคนชรา มาสิ้นชีวิตนอนขวางทางเดิน นายพูนแก้วเคยได้ยิน ผู้หลักผู้ใหญ่เขาพูดไหม ว่าเดินทาง มาเจอสิ่งอย่างนี้ มันจะเป็นมงคลหรืออัปมงคล ถ้าไม่ดีก็เปลี่ยนทางเดิน เกล้ากระหม่อมไม่ถือเช่นนั้น ถือเช่นไหน ถือตามหลักธรรมะของพระพุทธเจ้าครับ คนเราเมื่อทำดีก็ได้ดี เจออะไรไม่เจออะไรมาเป็นคนดีก็ดี <laughs> ทีหลังมึงบอกไม่รู้คำเดียวนะ ไม่ต้องยกแม่น้ำทั้งห้า ฉันไม่ชอบ นายเปียกเคยได้ยินผู้หลักผู้ใหญ่เขาพูดไหม ถ้าเที่ยวตามโบราณ เออ เขาพูดไว้ชัดเจน ผู้ใดก็ตาม ถ้าเดินทางจวนศพนอนตายขวางทาง เขาเขียนไว้ในตำราเล่มที่ 4 หน้าที่ 7 บรรทัดที่ 6 เห็นไหม เขารู้มันชัดเจนน่ะ เกล้ากระหม่อมถ้าเป็นยาไม่ซื้อ ทำไมอ่ะ ถ้าก้อยดีแล้วไม่คุณภาพ พันพรือเปียก เป็นยังไงเปียก จะเดินเจอศพนอนขวางทางอะ เขาว่าจงรู้เถิด จงรู้ว่าไง ว่าศพที่เราจวนนั้นตายแล้ว มันก็ตายแล้วนะสิ อันนั้นมันลงปานนั้นนี่ แต่นี่ไม่ใช่ศพลูกเอ้ย ยังมีชีวิต เอ้า ยังมีชีวิตเหรอยาย จาน รุมตีให้ตายเถอะ โอ้ แล้วทำไมมานอนอยู่ตรงนี้อะ ชื่ออะไรเนี่ย ชื่อกองบุญ เห็นมานอนกองหมิ่นอยู่ หาย ไม่จะมาอยู่แต่ชื่อ แม่น้องเปียกชื่ออะไรอะ เป็น ไปไหนแล้ว ตายแล้ว ชื่อกองบุญ จาน แล้วทำไมมานอนอยู่กลางป่าลึกเนี้ย ไม่ใช่มานอนเอง ลูกมันหามมาทิ้งแต่แรกเดือนเมษานู้น หามยายเด้อมาทิ้ง จาน ทำไมอ่ะ มันรังเกียจ ว่าฉันเน่าฉันเหม็น ฉันเป็นโรคเรื้อน โอ้ โรคเรื้อนติดต่อนี่ ลูกกี่คนเลยยายบุญ 38 ทำหมันได้แล้ว นี่เธอเป็นใครลูกจะไปไหนกัน เราชื่อจากเทพยาย เป็นโอรสเสด็จพ่อสุวรรณวงศ์เด็จแม่บรรจงจิตจากวังหลวงกนกนคร เดินทางสืบหาภูเขา คิชฌกูฏเด็จพ่อฝันว่ามียาวิเศษรักษาโรคได้ทุกชนิด ไอ้บุญมอมจันแล้วและองค์ใจสวัสดีสวัสดียาย ให้จันไปด้วยไปไหน ไปหายาวิเศษ แล้วยายเดินไหวเหรอ เดินไม่ไหวแล้วช่วยอุ้มไปแล้วไปคันลั่งดูคันนี้มีที่หนังนะมั้ย นี่แหละเปียกนี่มันเป็นบท ซ่อนใจไหม แม่คนเดียวเลี้ยงลูก38คนรอด ลูก ทุกยากลำบากชีวิตแม่แต่แม่อดทน นี่ลูก38คนนำแม่มาทิ้ง ให้แกคนบาทเนี่ยแกอยู่ได้ฉันเป็นแม่ที่อาภัพ แม่คนอื่นลูกก็เลี้ยงดูตอบแทน สิ้นชีวิตก็ทำบุญดูติดกุศลไปให้ นี่มาหน้ามาติงปูนแก้ว ให้รู้จักไปล่วงเปลือเปียก ไม่ได้บอกที่ว่าชื่อปูนแก้วพรำพรำยามึง ไอ้ฉันไปด้วยองค์ใจ ไม่ได้หรอกยายฉันให้สัญญาว่าถ้าเจอยาวิเศษ เกิดผ่านกลับมาทางนี้จะแบ่งให้ยายบ้าง และจานรอไว้มาเรื่องของยายแล้วโอ้ยกลิ่นเหม็นน่าดูเลยไปเปียกไป เลย ข้าไปตามกันแหละเปียกโลแก38ล้านลิ้นลือแกยังมั่งมึง เอามาติงเจ้าหรือแม่ตั้งคน เฮ้ยเพื่อใหญ่ หิวลูก เธออย่างไรให้ยายกินมั่งให้แม่กินมั่งอะลูกมียาเส้นเนาะอ๋อ นี่อายุเท่าได้แล้วนี่109 ปีตายได้แล้วแหละ ไม่จ่ายจานอยากอยู่ คนเราธรรมชาติให้ชีวิตแกอยู่ไอ้ธรรมชาติมันเก็บเกี่ยว มันไม่ตายนี่ไม่โดยทำ คลานขึ้นนอนด้นดำ สิบล้อมันจงคล้อยเองอะ เนี่ยลูกพระพุทธองค์ตรัสสอน มนุษย์เราทำดีได้ถึงสามทาง ต่างกายช่วยผู้อื่นให้พ้นทุกข์ต่างวาจาพูดแนะนำให้พ้นทุกข์ ไม่พูดไม่ทำคิดสงสารก็อย่างดี หน้าก็เหมือนม้า ใจก็เหมือนพี่แน่รถเหยียบไปแน่แม่มึงโลก กูรู้แล้วว่าทำไม ลูกเอามาทิ้งเพื่อปากมาอ๋อ ไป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 มึงอย่าไปยุ่งไง อย่าตื้อใหญ่คนมันไม่สมบูรณ์ พูดก็ก๊อกกักก๊อกกักจ้านซ่อนมันเสียมั่ง แต่นี่ข้าวปลาได้กินที่ไหนไอ้ยาอยู่ป่าลึกมานอนอยู่นี่ เรื่องอันจ้าหน้าห่วงไม่รู้ก็ พอกาแม่ใกล้ก็ป้านอยู่บ่อยสื่อสักทีก็กินไล่วัน พอมีตังค์แล้วอยู่มั่ง เนี่ยโลกแต่ตายไม่ลงอยู่เปล่าเนี่ยเพื่อ ก่อนที่ตูกลูกนำมาติงจันใกล้ตีไปแปลงได้20 ล้าน แบ่งลูกหมดแล้ว20 ล้านไม่ตันได้แบ่งก็ยังไง ก็ตังมาให้วันเย็นพอคืนนั้นก็มันเอามาตุ้ม แต่ตังอาจารย์ป้าติดมาตั้ง20 ล้านฟังไว้แถวนี้ อติตต้านบอกนางธรณีถ้าเกิดลมหายตายจาก ให้คนใจบุญมาขุดพบเพื่อได้สร้างโบสถ์สร้างวัดปล่อยอนิสงส์ แต่ถ้าใครมันช่วยเหลือลูกตึงไม่ใจลูกก็จ้านายเม็ด ตายไม่ใจป้าไปจ้านายตั้ง20 ล้านนั้น แต่นี่มาตึงเอ็นแม่เอ้ยเขามิน ไม่เคยก้าวแก่เขาวายอันแหละ แต่ถ้ามันเล่นดูรักตึงไม่โหลกไอ้ตั้ง20 ล้าน ผมปล่อยเอ็นตึงนึกรักเหมือนแม่เลยแม่ ผมแม่ตายเล็กๆอ๋อนั่นนึกกลับผมเดินแม่งตาทั้งวันวันนี้เปลือโลกว่าไม่ได้พบแม่แล้วเลย ให้แม่เอ้ย20 ล้านนั้นเป็นใบพันใบ500แม่ ยังตุกใบลงทำมัดลานมัดลานแม่เอ้ยแม่ป้อมดีใจ ดีใจมาพบแม่ นั่นมึงกอดจะหรอ แม่มินนี่มาห้องมันเมาเปล่าเลยแม่ป้อม มันนอนเนี่ยแม่นอนตรงนี้เพราะมันแดดร้อนเอ้ยแม่ มันอุ้มมานี่กลับแม่เอ้ยแม่ป้อมนี่ป้อมไม่รู้เลยดีใจ จูบมาโลกกลับอ้อมันนุ่มโก้เลยนี่แม่เรา นะแม่ กุดแล้ว20 ล้านอย่างกรอบไหม ใจมันประเสริฐไม่ได้ลูก มึงรักเหมือนแม่เลย นี่ถ้าอย่างจริงกูให้แม่ ไอ้ไรวะ ว่าถ้าอย่างจริง20 ล้านนั้นกูให้หมดไม่ไหวบาทนึง โอ้เดี๋ยวไม่เนอะ กูพูดให้บายใจ อย่างตั้ง20 ล้านมานอนในหมดก็เปิดดับไร เธอยังมั่งโลกให้แม่9 บาท7 บาทเพื่อได้เธอมากเธอพลู <coughs> ผมลาคอนไหม องค์ใจจักเทพ พระองค์จ้ายาช่วยเสด็จแม่ เธอขาดคุณสมบัติเสียแล้วลูก เรารักเขาเขารักเราเราให้เขาเขาให้เรา มนุษย์อย่าไปหวังบุญแต่ไม่เคยได้ทำพระองค์ดันซ่อนอย่านี่กรรมได้สร้างไว้ น่าอยู่ต่อสู้ปอบยาว่าสู้กามยากามแม่กันเสียแล้ววะลูก ก็ยามกันนะพระองค์ใจนี่ติงยายไป แล้วทำไมยายจะรา ลุกขึ้นมานั่ง บาดแผลให้ร่างกายมีพลัง แปลกจังว่ายายผู้นี้อยู่ที่ไหน ยายมานอนกลางทาง แล้วนั้นที่กลางดงไพร สักเดียวใจ มนุษย์ซาปานมาในป่าดอน เดินพลาง ซื้อมานำคีรีจนบัดนี้ บุกดงปลงไปก่อน เลี้ยวต่างโค้งตรงป่าที่ดงดอน โอรสเจ้านครประสบปบจรามองกระแมนเล่นใหญ่ แล้วนี่นายสงสาร โอ้ คนชรามาสิ้นชีวิตอยู่ในป่า กลางดงนาน ยายชรามาสิ้นชีวิตในป่าใหญ่ น่าสงสาร ร่างกายยังอบอุ่นนี่ยังมีชีวิตนี่ ยาย คุณยายครับเป็นอะไรเป็นลมหรือจะไปไหนหรือพักผ่อน คุณยายเธอเป็นใครลูก ผมชื่อจักริดครับ โอรส องค์เล็กของเสด็จพ่อสุวรรณวงศ์จากวังหลวงกนกนคร แล้วยายจะไปไหนอะชื่ออะไร ยายชื่อกองบุญลูกเออ ชื่อกองบุญแล้วทำไมมานอนตรงนี้อะยาย ยายตุกลูกอ้ามาติงเขารังเกียจว่าหนาวเปื่อยไม่ครับ แม่คือพรหมของลูกแม่คือบูรพาจารย์แม่องค์เทวดาแม่องค์อรหันต์ นี่คือสิ่งที่เป็นมงคลกับลูก ลูกนำสิ่งนี้มาทิ้งจะเหลืออะไรไว้เป็นมงคลกับตัวเองไม่เป็นไรแม่ครับ เธอเรียกว่าเพื่อลูกผมจะรับไว้เป็นแม่ของผมอีกสักคน นะครับ ผมจะปล่อยแม่นอนกลางดินสิ้นที่พึ่งไม่ได้ แม่เอ้ยคนแบบนี้ก็มี โลกมนุษย์เราไม่ได้สิ้นธรรมะหรอกครับแม่เรียกผมมาลูกนะครับ แม่เอ้ยลูกเอ้ย ไอ้ไรเดือนหน้าหลัง กูได้แรงออก ตกหลอกบ่เราตกหลอก นึกออกเราตกหลอกกันแล้ว เองจักดอก เพื่อนแก้วกูรู้แล้วว่าเราตกหลอก นี่ไม่เจ้าเรือโลกเจ้าเมือง เห็นทีเดียวกูกานึกออกมึงกับกูถูกหลอก กูบอกให้ได้ยินว่าโลกยายมินนี่ ไม่รอยไร เนี่ยเต็งความลับมันไม่มีในโลกจริง พอกูบอกกับกูเจอนู่นหน่อยมึงบอกกับมึงก็จืดเต็งมันจึงนำมาหาแม่มันนอนเปื่อยแปลดๆอ้าวไม่ใจแม่มันหน่อย จักริดนี่เขาว่าแล้วระยะทางพิสูจน์มาวันเวลาพิสูจน์คน บุญกุศลพิสูจน์ความดีแม่งพี่เสือติดอยู่ในปลอกยางมันลางจนปีแกว ปล่อยให้บิน มันบอกว่าสัตว์ก็มีชีวิต ไอ้มันไม่เตะตับได้มันเด้กูโยบานว่างๆกูจับกิ้ว ใส่กังกอกไปโลไอ้นั่นอุบาท นี่มันให้เราช่วยห้ามแม่มันไปโรงหม้อไม่ใจแม่มัน กูไม่ข้องนั้นน่ะ ถ้ามีของนั้นกูนั่นหมดตัว นั่นต้องมาเดิมมันกูไม่ไร นั่นดีดใกล้กันโอ้ ลงก็จ้องเม็ดกันเอาไหมดีดไอ้ย่อยต่างง่วงเลย เอาเว้ยไม่ใจแม่มจับมือคุยกลางเตี้ย วางแล มันใจเราจ่อยห้ามแม่มันแม่มันเปื่อยมันนุ่นหนาวมึงแล่ แม่มานอนตั้งแต่ตอนไหนอะครับ แม่มานอนตั้งแต่ลูกนำมาทิ้ง ไม่หรอกครับ ลูกที่ทิ้งพ่อแม่นะไม่ใช่ลูกที่แท้จริง ตอนนี้ลูกของแม่ตัวจริงกลับมาแล้ว กูดีใจลูก แม่ไม่ใช่เศษสิ่งเหลือใช้จะเอามาทิ้งไว้กลางดินกลางทราย แต่อีตำเสือลูก ผมจะนำแม่ไปกับผมผมกำลังเดินทางไปหายาวิเศษแม่แม่ไม่ใจเดินไหว แม่เดินทำไมตอนสมัยแม่มีพละกำลัง แม่โอบอุ้มลูกไปด้วยจิตใจที่รักและสงสาร ตอนนี้แม่แก่ชราพละกำลังแม่มาอยู่ในตัวของลูก กำลังนี้ครับผมจะอุ้มแม่ไปเองแม่เอ้ย แม่นักกะลูกมึงอุ้มปือไว้ผมมีเพื่อนมาด้วยสองคนแม่ ก็กูเรื่องกินมาแล้ว ไม่ตู้กระเจ้าแล้วแหละ ไอ้เต็งต่อเดียวเราตั้งกติกานะมึงหลอกป้าขึ้นไอ้ปล่อยเห็นปลายก็ตก แต่มึงอย่าแห้งพุ่งนะแม่ไม่ขึ้นโยกันไอ้พุ่งกูไม่ดีด อย่าเล่นกันเลยเฮ้ยนั่นไงนั่นไง นั่นไงยับอีปลินแหละเรา นะดีทีเดียวแล้วมึงอยากแกว่งโป๊กมัน เฮ้ยเอาตาแต่ว่ามาอุ้มกันไม่อุ้มตีอ่ะ ไอ้ไม่ใจดีไปได้ปลดแล้วแหละ เตยไอ้ใกล้ช่วยอุ้มแม่ลูกเพื่อนผมครับ ตอนแรกก็บอกก็เป็นเจ้าชาย พระองค์หนึ่งชื่อจักดอกพระองค์หนึ่งชื่อจักลื่นไอ้นั่นจักรีดยางเขาบอกผมแล้วแม่ก็ชื่อพี่หนูนุ้ยกับพี่แดงใจดีใจประเสริฐ ผมจะช่วยอุ้มแม่ผมจนกว่าจะไปเจอยาวิเศษ ว่าเพื่อด้นเดียวพ่อนี่พอ <laughs> โรก้าวโรแดงเดี๋ยว อย่าต้องที่ กูนาแล้วที่จริงก็กู ไม่แบกตีเหรอเอา แม่ไม่ไปลูกเอา แล้วแม่จะนอนอยู่ทำไม ลูกของแม่ก็ไม่ประสงค์แต่ลูกที่แท้จริงของแม่จักริดจะรับไว้เป็นแม่ แค่ได้ยินรับสั่งก็แม่ปลื้มใจ เธอเป็นตึงพระโอรสกนกนคร พระแม่เจ้าอบรมสั่งสอนดี อย่าให้ฝ่าอุ้มดินเลยลูกเออ แม่ไม่ไปเธอไม่ใจลูกของแม่ ลูกแม่38คนก็ยังติงลงคอ แม่ไม่ไป แล้วกูจะดีดไอ้ดังเปียบ ไม่มีที่เปรียบเปรียบเดียวเปรียบเดียวก็เชิญใจ ปลดคอ กางเกง ขาวตะนอง ดึงกางเกงให้อยู่ตีหนองไม่ต้องนึกไร โกงกะละโกง เอามองหยิบเม็ดไข่ กูดีดเม็ดไหนอย่าสนใจอะไรกันสักทีอะไรกันนะ ดีดอะไรพี่หนุ่ยเต็งไอ้ดีดไข่ผมอ๋อ พี่ดูสังคมมนุษย์เราเดี๋ยวนี้มันอยู่ในสภาพไหนแล้วพี่หนุ่ย แม่ถูกนำมาทิ้ง แล้วจะปล่อยแม่คนนี้นอนอยู่ ในลักษณะที่เหมือนไม่มีค่าคำว่าแม่เหรอ แม่ผู้ให้กำเนิดชีวิตแม่ยิ่งใหญ่ ขนาดไหนพี่นุ้ยแม่เป็นพรหมของลูก กวางแลเต็มปูด นั่นแหละลูกคนดี แม่เป็นพรหมของลูกเปลือน้องแม่มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาที่หล่อหลอมขึ้นมาเป็นความรักคือพรหมวิหารสี่ แม่เป็นบูรพาจารย์ครูคนแรกที่สอนให้ลูกรู้ดีรู้ชอบ แม่เป็นองค์เทวดาแม่จะต้องทุ่มเทชีวิตเพื่อปกป้องลูก มึงแลเลยเราไปอ่านออกเป็ดน้ำแม่มันเจี้ยวจ้าแล้ว จริงไหมพี่เต้งรักจริงรักโลกอ่ะมันดังตี แม่กูมึงกินแหล่รักนักหน้ากับกูปวดเตี้ยงกับปอ ไม่ตั้นกวางกูกับปอ ซอยกวางปอกับกู ช่วยตีนกวางปอ เดี๋ยวปอก็ไม่รู้เลยรีกูตบตูกาด นานหรือยังอ่ะ อันนี้ผมบอกไอ้เจ๋งดูดิ อันแหละลูกมึงแหล่มันปูด ไอ้โอมแม่ มามันอ้อมขี้ลูกคนดีหนูอ้อมตำมา ไปกูอมก่อน ซอยกูขี้ล้อมมันเอง กูให้มึงจำได้ไหมแต่ว่าก็ตอดติ้นในวัดแต่ตึงก็ ตีกลองยาวแห่ติ้นตึงอย่าเราแกจอบรำในกลองยาวปรีจึกตีจักปรีจึกตีปรีจึก ปรีจึกตีจักปรีจึก กลองยาวแต่นึ่งจังหวัด ตึงคนยังกลองกัดเลยตุลุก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 ปรีจักปรีจึก แม่ว่านุ้ยไปรำกลองยาวหน้าติ้นหรอก ว่าน้ำน้องอย่า กูหนังบนคอมึงนี่ลุกไม่ลึก ขึ้นหนังบนคอจ้องมือกูช่วยข้า มือแกกูบัวกูอยู่ไอ้ตรวนกลองยาวกับมันเงินเปื้อบรีจึกตีจักบรีจึกจักบรีกูมือเด็กกุมข้ายาใต้น้ำกูรำเชี่ยเลย รำในน้ำ มือแกแต่กุมบัวกูแกรำไงนึกว่ากูกุมข้าแกไว้แล้วบรีจึกตีจักจ้องตีเงาปลวก ปลัดกรองปลัดเก้ามึงกลางกรอง จมหายพุดขึ้นมา แกก็ยืนมือให้กูช่วยกูก็ยืนมือช่วยแกแต่ต่างคนมันต่างรำไม่เคยกูมือแดงจมลบ8 วันต่อปอบชอบยาก็ติดโป่งฟางตายรอดมึง แต่แกตายจมจากเที่ยแต่ก็ยังมือแดงรำอยู่ในโป่งฟาง จริงหรือเด้ง เพราะแกเก่งนี่ เป็นนั้นว่าวันนี้ผมจะอุ้มแม่เราเจอบุญเป็นกองเลย อุ้มพ่อแม่เหมือนอุ้มเทวดา